เปลี่ยนบูชแกนมิตซูบิชิที่เรียกกันว่ารุ่นหัวโต มีวิธีการเปลี่ยนบูชอย่างไรโดยที่ไม่ต้องถอดคอยออกมาจากหัวกะโหลกเข้าไปดูวิธีทำได้ในคลิปเลยครับ ก่อนอื่นเราก็เอาหัวเนี่ยออกมาจากตัวมันซะก่อนเพื่อความสะดวกในการทำงาน สำหรับพัดลมมอเตอร์หัวปิดที่มันเก่าแบบนี้นะครับควรจะใช้เครื่องมือในการถอดสลักใบนะฮะเพราะว่า ไม่ต้องการให้มันกระทบกระเทือนแม้แต่น้อยนะครับแล้วก็เปิดออกมานะครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็มีกาวยางนะฮะแล้วก็มีลวดสองเส้นนะฮะลวดสองอัน แล้วก็ แล้วก็แกนพัดลมเก้ามิลนะครับเอาแกนเก้ามิลเนี่ยตีบูชลงไปเลยนะครับโดยที่เรายังไม่ต้องถอดอะไรเลยนะฮะเอาบูชมันออกมาก่อนแบบนี้ นะฮะท่อเอสลอนสี่หุ่นนะครับเอาแจะ กาวยางนะครับแล้วก็เอากาวยางไปแจะที่หัวฝาบูชแบบนี้นะครับ ทำแบบนี้ทำไมเดี๋ยวผมจะเฉลยตอนท้ายนะฮะ ยางมันทาไว้นะครับที่ฝาถ้วยบูชนะฮะขอบขอบมันนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็งัดเอาขาฝาบูชขึ้นมานะฮะ ขั้นตอนนี้สำคัญมากนะครับขาเนี่ยต้องตั้งฉากจริงๆนะครับ ไม่อย่างนั้นมันจะไปมีปัญหาตอนที่เราจะใส่กลับนะครับ แล้วเราก็เอาลวดเส้นหนึ่งนะครับเกี่ยวสปริงล็อกบูชเอาไว้ก่อนฮะเกี่ยวมันไว้ให้มันอยู่กับที่ นะครับแล้วก็เอาลวดอีกเส้นหนึ่งนะครับมา เกี่ยวผ้าสักหลาดนะครับพยายามเกี่ยว ให้ได้แล้วก็ดึงผ้าสักหลาดขึ้นมานะครับโดยที่ลวดอีกเส้นหนึ่งเราก็ ล่าม เกี่ยวค้างสปริงล็อกบูชค้างไว้แบบนั้นฮะไม่งั้นปัญหาก็คือว่าเวลาเราทำแล้วสปริงล็อกบูชเนี่ยมันชอบหายไปในกระโหลกแล้วเราจะหายากนะครับ ก็เลยเอาลวดเส้นหนึ่งเนี่ยเกี่ยวไว้ นะครับส่วนอีกเส้นหนึ่งนี่ก็เอาผ้าขึ้นมาแบบนี้นะฮะเอาผ้าสักหลาดออกมาแล้วก็ทิ้งไปนะเราก็เปลี่ยนใส่ของใหม่เข้าไปเลยครับ เกี่ยวแหวนสปริงล็อกบูชเอาไว้ให้ดีนะฮะลองถ้าเกิดว่ามันหายก็หายเจอก่อนนะครับมันจะอยู่ใกล้ๆนะเกี่ยวไว้อย่างนี้เลยนะ ขั้นตอนต่อไปเราก็เอาผ้าซับน้ำมันนะครับที่เราชุบน้ำมันเรียบร้อยแล้วเนี่ย ใส่ลงไปนะ โดยใส่ลงไปให้อยู่ใต้แหวนสปริงนะครับมือเราก็ดึงลวดที่มันเกี่ยวแหวนสปริงให้มันชะเง้อหน่อยนะครับแล้วก็ เราก็เอาผ้าสักหลาดเนี่ยยัดลงไปให้อยู่ใต้แหวนสปริงนะครับ โดยขั้นตอนเหล่านี้เป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างจะต้องใจเย็นนะครับแล้วก็ใช้สมาธินิดนึงแต่รับรองได้ว่าทำได้ทุกคนแน่นอนนะครับ หลังจากที่ผ้าสักหลาดนะครับลงไปอยู่ใต้แหวนเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็เอาบูสนะครับ ใส่ลงไปให้อยู่ในรู ผ้าสักหลาดนะครับโดยอยู่ใต้แหวนสปริงอีกเช่นเดียวกันนะถ้าแหวนสปริงมันบังอยู่เราก็เอามือดึงลวดที่เราเกี่ยวแหวนสปริงไว้เนี่ยฮะชะเง้อชะเง้อขึ้นหน่อยนะให้บูชมันลงไปอยู่ข้างล่างได้นะครับ นะฮะก็เกี่ยวให้มันเชิงเงยขึ้นมาแล้วพอบูชลงไปเสร็จแล้วเราก็กดบูชลงไปในรูครับเรียบร้อยแล้วเราก็เขี่ยแหวนสปริงนะฮะซึ่งมันก็อยู่ตรงนั้นแหละเขี่ยมาปิด ก็เป็นนั้นว่ามัน สมบูรณ์แบบครับในการวางแหวนสปริงวางบูชวางผ้าซับน้ำมันแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะฮะพระเอกก็คือเจ้าท่อเอสลอนเปื้อนกาวอันเมื่อกี้เนี่ยฮะเราก็มาจิ้มลงไปเลยนะครับพอจิ้มลงไปเนี่ยนะฮะตัวฝาล็อกบูชมันจะติดติดกับท่อนะฮะฉะนั้นเวลาที่เราจะใส่เข้ามาเนี่ยมันจะง่ายนะฮะเพราะว่าเราจะใส่ฝาล็อกบูชได้ตรงๆนะครับเพราะว่าตอนที่เราไม่มีท่อเนี่ยเวลาเราใส่มันจะเอียงนะฮะมันจะลงได้สองขาอีกขามันจะไม่โผล่ นะครับแต่แบบนี้มันจะขึ้นง่ายเลยนะฮะพอขึ้นมาแล้วนะครับก็ค้ำไว้กับพื้นแล้วก็ต่อไป แบบนี้นะครับคือวิธีนี้ผมว่าง่ายที่สุดแล้วนะครับที่ผมลองมานะฮะ เสร็จแล้วก็ดึงท่อเอสลอนออกก็จบ ข่าวครับแค่นี้ก็เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะดูวิธีนะฮะเนี่ยฮะกาวนะฮะมันติดไว้นะครับมันก็ทำให้มันสะดวกเวลาที่เราเนี่ยนะฮะมันจะติดแบบนี้เลยเวลาที่เราหารูเนี่ยเราก็จะหมุนมันก็จะลงไปตรงๆพร้อมกันทั้งสามขา เพียงเท่านี้เราก็ใส่บูชเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ครับเรามาสรุปคลิปนี้กันครับว่าทำอะไรไปบ้างอย่างไรนะครับก็สรุปนะครับว่าพัดลมนะฮะที่เป็นพัดลม ญี่ปุ่นทั้งหลายนะครับที่เป็นหัวปิด นะฮะหรือหัวกะโหลกกลมเนี่ยนะครับผมจะ ไม่ เอาคอยออกมาในทุกกรณีนะฮะเวลาที่เราจะเปลี่ยน บูชเนี่ยครับผมจะไม่เอาคอยออกมาในทุกกรณี เพราะว่า สภาพของคอยแต่ละตัวเนี่ยมันดีไม่เท่ากันนะฮะบางตัวเนี่ยมันพร้อมที่จะเสียได้ตลอดเวลาที่สะเทือนฉะนั้นคอยเก่าเนี่ยฮะโดยเฉพาะพัดลมญี่ปุ่นเนี่ยนะครับส่วนมากอายุมันยืน มันอยู่มานานนะครับมันอยู่มานานสล็อตต่างๆเนี่ยบางทีเราไปเคาะไม่กี่ทีนะฮะมันหลุดออกไปเลยนะครับก็กลายเป็นมันเสียมากกว่าเดิม นะครับฉะนั้นเวลาทำพัดลมเก่าเนี่ยผมเน้นมากเลยคือต้องระมัดระวังเป็นพิเศษถ้าสายไฟอันไหนตัดได้ผมก็จะบอกเลยว่าต้องตัดก่อนนะครับเพราะว่าเอามาบัดกรีที่หลังนะครับดีกว่าไปทำแบบดึงไปดึงมาแล้วก็เสียหายมากขึ้นนะครับอย่างเช่นกรณีของ Mitsubishi รุ่นนี้นะฮะเป็นรุ่นที่เรียกได้ว่าทำยากที่สุดแล้วก็ได้นะครับสำหรับ มอเตอร์แบบปิดแบบนี้นะครับเพราะว่าฝาล็อกบูชเนี่ย มันเอาออกมาไม่ได้นะครับมันทำให้ทำงานได้ยากมากแต่นะครับก็ดีกว่าเอาคอยออกมานะครับเพราะว่าถ้าเอาคอยออกมาเนี่ยโอกาสเสีย มันมีสูงมากๆฮะโดยเฉพาะรุ่นนี้สูงมากๆถ้าไม่งั้นเราก็ต้องผ่าก็จะเสียรูปนะครับของหัวกะโหลกไป นะวิธีที่ดีที่สุดก็คือวิธีที่ผมทำให้ดูแล้วนะฮะผมทดลองมาหลายวิธีแล้ววิธีนี้นะครับเป็นวิธีล่าสุดที่ผมได้ทดลองทำขึ้นมาแล้วมีความรู้สึกว่า ยังไม่เคยใช้วิธีไหนง่ายเท่าวิธีนี้นะครับแต่สำหรับมือใหม่ก็จะยากนะครับยังยากอยู่แต่ว่าง่ายกว่าทุกวิธีที่ผมทำมานะครับสรุปก็คือว่าผมใช้ลวดเนี่ยนะฮะเกี่ยวตัวสปริงล็อกบูทเนี่ยเอาไว้ไม่ให้มันเคลื่อนหายไปเพราะว่าจากประสบการณ์นะครับคือว่าเวลาเราถอดแล้วเนี่ยเราต้องเอาสปริงล็อกบูทเนี่ยหลบไปและไอ้สปริงล็อกบูทเนี่ยมันจะหายเข้าไปอยู่ในซอกมอเตอร์นะครับมีเพื่อนคนหนึ่งนะครับหลังไมค์มาบอกผมว่าหายังไงก็หาไม่เจอสุดท้ายก็เท้าทำเสียนะครับเพราะว่าผมก็เสียดายมากนะครับก็เก็บเคสนั้นมาเป็นตัวอย่างว่า ผมจะทำยังไงให้ตัวสปริงล็อกบูทเนี่ยมันอยู่ในสายตาเราจนจนกระทั่ง เราทำเสร็จนะผมก็ได้วิธีนี้ก็คือว่า เอาลวดอีกเส้นหนึ่งนะฮะทำตะขอเล็กๆลักษณะแค่มันเกี่ยวไว้เหมือนกับเรายึด ตัวสปริงล็อกบูทเนี่ยเอาไว้นะครับแล้วเราดึงผ้าดึงอะไรออกมาเนี่ยนะครับตัวสปริงล็อกบูทเนี่ยก็ให้มันอยู่กับลวดเส้นนี้นะฮะที่เราเกี่ยวไว้นะครับเวลาเราทำเสร็จเวลาที่เราเอาผ้าซับน้ำมันมาใส่เราก็ใส่ไปใต้สปริงอันนี้นะครับเราก็คอยเอาลวดที่เราเกี่ยวเนี่ยดึงชะเง้อชะเง้อมันนะให้มันหลบๆหน่อย นะครับพอทำเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างเราก็ดึงสปริงเนี่ยมาปิด นะครับแล้วจุดไคลแม็กซ์มันอยู่ตรงที่ใส่ฝาล็อกบูทเนี่ยนะฮะมันอ่าอันนี้ผมคิดมาหลายวิธีเลยแต่ว่าวิธีนี้สำหรับรุ่นนี้เนี่ย work สุดแล้วนะครับคือผมใช้กาวยางนะฮะทากาวยางเนี่ยป้ายที่ท่อไอสลอนนะฮะที่เห็นกันนะฮะผมใช้กาวยางเนี่ยเอาท่อไอสลอนจุ่มไปนะครับแล้วก็ผมแต้มไปที่หัวฝาล็อกบูทก่อน นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ากาวยางเนี่ยมันใช้เวลาในการแห้งคือยิ่งนานยิ่งดีนะครับเราก็ แต้มไว้ให้มันหนาๆหน่อยนะครับตรงฝาล็อกบูทนะครับรวมถึงตรงตัวของท่อไอสลอนด้วยนะครับและเวลาที่เราทำอะไรต่ออะไรเสร็จแล้วเนี่ยนะครับแล้วเวลาที่เราจะใส่ฝาเนี่ยนะครับปัญหาเดิมที่เราเจอประจำคือเวลาเราใส่ นะครับเวลาที่เราใช้มือใส่เนี่ยนะครับมันจะดันเอียงพอเอียงปุ๊บเนี่ยมันจะโผล่สองขาอีกขาหนึ่งมันไม่โผล่ทำยังไงมันก็มาไม่เข้ารูมันไม่เข้ารูนะครับเพราะว่ามันเอียงเข้าไป นะฮะฉะนั้นผมก็มาใช้วิธีนี้นะครับมันทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะจับท่อไอสลอนเนี่ยทำให้ขาเนี่ยมันขนานด้วยกับตัวกะโหลกนะฮะมันขนานไปเวลามันเข้ารูปุ๊บมันเข้าพร้อมมันทั้งสามขาเลย นะก็เลยทำให้ไม่เกิดปัญหาว่าโอ้โหมายักแย่ยักยันหาเจ้าตัวนี้กันนะครับส่วน ขั้นตอนที่สำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือตอนถอดขามันออกมานะครับเพื่อนๆต้องทำต้องถอดให้มันฉากนะฮะให้มันออกมาขาตั้งฉากออกมานะฮะเวลาพับขามันออกมาเนี่ยนะครับไม่ใช่อ้ามแล้วมันเบี้ยวเบี้ยวบูดบูดตอกลงมาแล้วเวลาใส่กลับเนี่ยอันนี้มันลำบากนะครับก็ถ้าจุดสำคัญที่ผม ได้ สรุปของคลิปนี้ก็คือว่าหนึ่งนะครับใช้ตะขอเกี่ยว ลวดใช้ตะขอเนี่ยนะครับเกี่ยวสปริงล็อกบูทเอาไว้ไม่ให้มันหายไปไหนนะครับอันที่สองนะครับก็คือใช้กาวทาตรงท่อไอสลอนกับ ฝาล็อกบูชนะครับ เพื่อเอาไว้ติดเวลาที่เราจะใส่นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็นะครับ จุดสำคัญอีกอย่างนึงก็คือตอนจะเอาฝาล็อกบูชออกนะครับ เราต้องงัดขาออกมาแล้วดูให้มันได้ฉากครับ ก่อนที่เราจะเอาฝาล็อกบูชออกมานะครับเพื่อนครับ ก่อนที่เราจะง้างขาเนี่ยผมแนะนำนะครับ ให้หาท่อไอโซลอนอีกเหมือนกันนะครับ เอาไปค้ำไว้ก่อนก็ได้ เอาฝาค้ำไว้กับท่อนี้ก่อนก็ได้ ค้ำไว้ก่อนนะครับ แล้วก็งัดงัดขามันขึ้นมา เพราะว่าบางทีเนี่ยพอเรางัดยังไม่ทันเสร็จเลยงัดสองขาปุ๊บมันเด้งออกมาเนี่ย มันเด้งลงไปหน่อยหนึ่งมันทำให้ขาที่สามเนี่ยบางทีเรางัดไม่ได้ฉากครับ ฉะนั้นเราหาท่อไอโซลอนเนี่ยค้ำเอาไว้ก่อนก็ได้นะครับ ค้ำไว้ก่อนแล้วก็งัดขา แล้วก็ดูให้ได้ฉากทั้งสามขา แล้วก็ดัน มันออกมานะฮะพอออกมาแล้วก็ผ้าซับน้ำมันออกมานะครับ ส่วนตัวบูชนะครับก็เอาออกมาก่อนแล้วอย่างที่ตามคลิปนะครับ ผมก็ใช้แกน เก้า มิลนะฮะหรือเราจะใช้หัวน็อตหรืออะไรก็ได้ที่ที่มัน ใหญ่กว่ารูบูชนะครับ แต่ว่ามันเข้าผ่านหัวกะโหลกเข้าไปได้ตีมันออกมาก่อน เอาบูชออกมาก่อนเป็นอันดับแรกนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็คงจะสรุปได้เท่านี้นะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นวิธีที่ค่อนข้างจะดีทีเดียวนะครับ ไม่ต้องไปเสี่ยงเอาคอยออกมาสำหรับคอยรุ่นนี้เนี่ย ถ้าเอาออกถ้าไม่ผ่าเอาออกไม่ได้นะ ก็คือส่วนใหญ่แล้วเสียได้ไม่คุ้มเสียนะครับ